สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานข้อความจากคนรักเก่าของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุม ราศีตุล ราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี่เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนข้อความจากคนรักเก่าขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ The Lovers ห้วงแห่งความรักหรือการเริ่มต้นความรัก หรือเป็นพลังงานความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานการที่มีการที่เริ่มต้นให้กับตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยแห่งสายน้ำ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยเอาใจใส่ คอยดูแลกับคนที่คุณรักนะ มีพลังงานการที่เติมเต็มหรือการกลับมาถือความรู้สึก ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของคุณ ถ้วยใบนี้หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่า ให้กับคนที่เห็นคุณค่า King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานของไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา อาจจะเป็นฝ่ายคุณที่พยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา คือความไม่ได้จริงใจหรือความไม่ได้ชัดเจนก็ได้นะ หรือการที่มีการที่มีคนที่ทำอะไรลับหลังกับคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ความพยายาม และมีพลังงานการที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง Page of Cup การเริ่มต้นในตัวของคุณเอง มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันนะ มีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคาร The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วกับอดีตที่ผ่านมา มันคงย้อนกลับคืนมาไม่ได้ มีพลังงานการที่แตกหักพังหรือการจบกับใครออกมาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน มีพลังงานการที่ยังลืมความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ หรือยังลืมเขาเอาออกจากความรู้สึกเอาออกจากความคิดของคุณไม่ได้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้เพื่อเริ่มต้นให้กับตัวคุณเอง หรือเป็นประสบการณ์แห่งการที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่ขยันคนที่ active ตัวเองคนที่มีความมุมานะในเรื่องการงานของคุณคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ลงมือทำทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่จริงจังกับการกระทำในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยในความคิดมีพลังงานการที่ยังรอคอยใครกลับมาแก้ปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่านะครับมีพลังงานไพ่จัดเมนผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นหรือการตื่นรู้หรือการหลุดพ้นออกจากผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวคุณเองหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเทปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจลงสายน้ำไปแล้วคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นเป็นคุณเป็นคนที่มีความรักในอิสระในตัวของคุณเองก็ได้นะเป็นพลังงานการที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ความรักที่ยิ่งใหญ่มันคุ้มค่าที่จะก้าวตามหาความรู้สึกที่คุณกับเขาได้พบเจอกันมีคนที่จะตามหาความรู้สึกที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรู้สึกดีๆความรู้สึกเก่าๆที่หลุดไปมีคนที่อยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานไพ่การก้าวไปการก้าวเดินในวันข้างหน้า คุณจะไม่มองหันหลังย้อนกลับไปในอดีตแล้วกับอดีตที่ผ่านมามันคงย้อนกลับไปไม่ได้แต่คุณรู้ว่าในปัจจุบันคุณได้ทำในสิ่งที่คุณหวังทำในสิ่งที่คุณตั้งใจมันยังมีพลังงานความคิดถึงทำไมยังถึงยังลืมใครไม่ได้ทำไมยังถึงยังคิดถึงใครอยู่เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วดูแลใครแล้วคุณเป็นคนที่ห่วงใยเต็มที่ทุ่มเทให้กับเขาเต็มที่นะครับมีพลังงานไพ่เกโบนะครับเป็นพลังงานไพ่ความสัมพันธ์การแต่งงานหรือการความรักและคำให้คำสัตย์ กับคุณนะมีคนที่กลับมาพูดคุยหรือการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสนะครับพลังงานของไพ่สิบใบนะอ่าข้อความจากคนรักเก่าในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่มีคนที่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่มันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ไม่ได้ชัดเจนเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะมีคนที่คิดเยอะมีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่อยากกลับมา อีกครั้งหนึ่งขอโอกาสขอโทษคุณหรือการที่กลับมาเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานการที่ยังตัดกันไม่ขาดเป็นพลังงานการที่เขาอยากกลับมาพบเจอกับคนที่เคยคุ้นเคยพบเจอกับคนที่เคยทำเพื่อเขา พบเจอคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขาก็ได้นะ ในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่ของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุน มีพลังงานการที่ในตอนนี้มีพลังงานการที่คุณจะเผชิญหน้ากับทุกปัญหาในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่แก้ไขกับทุกปัญหา คุณเป็นคนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่เผชิญกับทุกปัญหาในตัวคุณนะอ่าขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานของไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ดูแลเขา เป็นฝ่ายเราที่ห่วงใยเขา เป็นฝ่ายเขาที่ไม่เคยเห็นคุณค่าไม่เคยทำที่ทำไว้กับเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตร หรือมีพลังงานไพ่คนอดีตที่ผ่านมา ในวันที่เขาคิดได้ ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ มีคนที่อยากกลับมา เหมือนขอโอกาสถึงการเริ่มต้น เขายังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ หรือคนอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ แอบมองคุณอยู่ มีพลังงานการติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุยหนึ่งดาบความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกหรือคุณไปรับรู้กับความจริงกับอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะ ไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะ ไม่มีพลังงานการที่มีความคิดถึงความโหยหา มีคนอดีตที่ผ่านมาของคุณนะจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึง เป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่ยังลืมคุณไม่ได้ มีพลังงานไพ่เดวิลความผูกมัด ความพันธนาการ หรือมีพลังงานความเจ้าชู้ หรือเขาไปพบเจอกับใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขา หรือมีพลังงานการที่พบเจอแล้วหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการเงินของเขา มีไพ่พลังงานการผูกมัดความผูกพัน หรือเป็นพลังงานไพ่ความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้ของเขาก็ได้ หวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ที่ในวันนั้นเขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้ในวันที่ไม่มีคุณรู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันนะ มีพลังงานไพ่จติกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอใครทำอะไรไว้ เหมือนมีพลังงานคำมั่นคำสัญญาหรือการที่กับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ผิดคำมั่นคำสัญญากับคุณนะ มีพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดหรือการที่มีปัญหาสิ่งในลึกๆที่ไม่อยากที่จะบอกกับเรื่องราวนี้ให้กับใครได้ฟังก็ได้นะ มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสใหม่ เหมือนเป็นพลังงานไพ่โอกาสดีๆหรือโอกาสใหม่หรือโอกาสแห่งการเริ่มต้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งโชคดีสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา หรือเขาเป็นฝ่ายที่พลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไป มีพลังงานของไพ่การทักทายหรือการติดต่อจากคนแดนไกลนะครับ มีพลังงานการลังเลการตัดสินใจ หรือมีคนที่รักพี่เสียดายน้องอยู่ก็ได้ หรือในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่ลังเลว่ากลับเข้ามากับความผิดของเขากับการกระทำของเขา คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์คุณนะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้คำมั่นคำสัญญาก็เปลี่ยนได้ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราโอกาสในการเริ่มต้น การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นที่รักตัวของคุณเอง การเอาใจใส่ในตัวของคุณเอง โอกาสที่ดีๆกำลังที่จะเข้ามานะความรู้สึกถึงความการเริ่มต้นหรือการที่มีคนที่อยากกลับมาร่วมวันเวลา ร่วมวันเวลาและอนาคตกับคุณอีกครั้งหนึ่ง การวางแบบแผนด้วยกันหรือการวางเป้าหมายด้วยกัน มีคนที่ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้ The Star ชาวกุมลัคนากุม หรือมีพลังงานความดึงดูดหรือการที่คุณกับเขาได้กลับมาเริ่มต้น มีคนที่อยากกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง เป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้หรือมีการที่ ในตอนเนี้ยมันเหมือนมีการที่เขาจะกลับเข้ามาเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณคอย take care คุณนะครับมีพลังงานไพ่สิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัว มีคนที่อยากกลับมาเป็นอนาคต มีคนที่อยากกลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ระหว่างคุณกับเขาหรือเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนของคุณเจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือการบล็อกการติดต่อ การสื่อสารทำให้เขาอาจจะไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับเข้ามาแก้ไขในแห่งการกระทำของเขายังไงก็ได้ The Fool ในวันที่เขาไม่มีคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไม่มีเป้าหมายในชีวิตในวันที่ไม่มีคุณก็ได้นะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันว่างเปล่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนไม่มีความคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขาคอยให้กำลังใจเขาก็ได้นะ ในวันที่เขาไม่แคร์คุณหรือการที่เขาไม่เคยหันกลับมามอง ในวันที่คุณเจ็บในวันที่คุณเศร้า ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาว ความอ้างว้างเป็นยังไง หรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบหนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไง รู้แล้วว่าความทุกข์เป็นยังไง รู้แล้วว่าความเสียใจเป็นยังไงนะเออมีคนที่มีคนที่เจ็บปวดกับการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดกับการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้ ในตอนนี้เหมือนการที่เขารู้แล้วว่าบทเรียนแห่งความเจ็บปวดเป็นยังไงในวันที่ไม่มีคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ลมกุมตุลเมถุนนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบัน ข้อความของเขาเขาอยากที่จะส่งข้อความอะไรมาหาคุณนะครับ สื่อสารมากับไพ่นะอ่ามีพลังงานของไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณคือคนที่เกื้อกูล คุณคือคนที่ห่วงใยเขาที่สุด คุณคือคนที่เอาใจใส่ คุณคือคนที่ดูแลเขานะ ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่เขายังตัดคุณไม่ขาด ในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาพูดกับการกระทำของเขากับสิ่งที่ผ่านมา เขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาเอง คิดถึงวันที่ไม่มีคุณ โหยหากับสิ่งเก่าๆ โหยหากับสิ่งเดิมๆ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands เจ็ดไปเจ็ดถ้วย โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือมีพลังงานความฝันความหวังความตั้งใจ หรือกับสิ่งที่ผ่านสิ่งในตัวของเขาเนี่ยเขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝัน เคยร่วมความหวัง เคยมีเป้าหมายเดียวกัน เคยมีความหวังในอนาคตข้างหน้าไปด้วยกันนะ มีพลังงานการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย ระหว่างคุณกับเขา Two of Cups เป็นพลังงานไขว้ความผูกพัน การพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากบอกคุณว่าเขายังรักคุณอยู่ เขาคิดถึงคุณมาก ในวันที่เราห่างกัน ในวันเวลาที่เราห่างกันไกล ในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นความอบอุ่น เป็นความสดใส หรือมีพลังงานคนที่มีความมีชื่อเสียงความโดดเด่น ในแวดวงสังคมของเขา เขาอยากกลับมามีรอยยิ้ม เขาอยากกลับมามีความสุข เขาอยากกลับมาหัวเราะกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ ด้วยเซนส์ของคุณ ด้วยความรู้สึกของคุณ คุณสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวของเขาได้ คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงจิตใจของเขา เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา คุณเคยเรียนรู้กับการกระทำของเขามามากพอแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles ในความนิ่งของคุณหรือการที่ในตอนเนี้ยเป็นพลังงานการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วางสถานการณ์ในตอนนี้เหมือนกับการรู้สึกที่เขาเป็นฝ่ายที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายเขาที่วางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอโอกาสถึงการพูดคุย ขอโอกาสในการพูดคุยในความรู้สึกลึกๆของเขา ในความรู้สึกลึกๆของเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี เดินหน้า take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คนที่ห่างไกลกัน คนที่ห่างกันเนิ่นนานหรือการที่ต่างกันโดยระยะทาง มีคนที่เดินหน้า มีคนที่ความผูกพัน มีคนที่ยังคิดถึงคนที่เป็น The Empress ของเขาอยู่นะ คนที่คอยช่วยเหลือ คนที่เคยดูแล คนที่จะกลับมาเหมือนจะเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับมาทุ่มเทในทุกๆอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากที่จะมีอนาคตกับคุณ เขาอยากจะร่วมความหวังกับคุณ เขาอยากพัฒนากับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือการที่กลับมาเรียนรู้ในความรักในความสัมพันธ์ กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ของชาว ธาตุลมนะ อ่ะขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ ขอไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าเป็นพลังงานการลงหลักปักฐานการสร้างอนาคต การพูดคุยถึงเรื่องงานแต่งก็ได้นะ หรือการที่คุณกับเขาได้กลับมามีความหวังด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอย ความทุ่มเทความพยายาม หรือการที่เขาเป็นฝ่ายที่รอคอยคุณให้โอกาสหรือการเปิดโอกาสให้กับเขาได้มาทำในสิ่งที่เขาในสิ่งที่เขาไม่เคยทำหรือในสิ่งที่เขาอยากที่จะทำกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาตินะครับ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม มีพลังงานการแอบสืบแอบส่องความดื้อความรั้น หรือความเอาแต่ใจ มีพลังงานของไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เขาจะยอมทำทุกๆอย่างเพื่อคุณให้ได้กลับมาในความรักในตอนนี้ มีพลังงานไพ่คนที่อยากขอโทษกับคำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือการทิ่มแทงใจกับคุณไว้ มีไพ่พลังงานของไพ่สามดาบเนี่ยคือความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดนะ กับตอนเนี่ยในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าการกระทำของเขาทำให้คุณ ต้องเจ็บปวดกับเขาในตอนนี้มีคนที่สำนึกผิดนะครับ มีพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้า การปิดกั้นการมีกำแพงเจ็ด Knight of Pentacles เป็นพลังงานของไพ่ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกกลัวนะ ในตอนนี้เหมือนคุณอาจจะกลับมานิ่งขึ้นในตัวของคุณเอง คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขา คุณเคยง้อเขาก่อน แต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้นดูการกระทำดูพฤติกรรมที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ Queen of Swords ราชินีสายลมโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า ในโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า หรือเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว ในตัวของคุณเองกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามทำเพื่อเขามามากแล้วนะ มีพลังงานไพ่ความคิดเยอะคิดมาก ในตอนนี้ของคนคนหนึ่งสิบดาบความเจ็บปวด ในวันที่ไม่มีคุณเขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดในตอนเนี้ยในความรู้สึกที่ขาดคุณในตอนเนี้ยเขาขาดคุณไม่ได้เขาอยากกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่การที่เหมือนกับความรู้สึกที่เขาจะไม่ปล่อยให้คุณไปไหนอีกในความรักในความสัมพันธ์หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน การกลับมาเคลียร์ใจ Two of Cups เป็นพลังงานไพ่การพบเจอเป็นพลังงานไพ่ The Temperance The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือคำอธิษฐานขอพรของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คัดกรองคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาผูกพันคิดได้ในวันเวลาที่มีไม่มีคุณในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนความผูกพันระหว่างคุณกับอีกเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ การที่กลับมาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์เขายังผูกพันเขายังผูกมัดกับคุณอยู่นะเหมือนกับการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอคู่คนที่สัญญาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอขอพลังงานของไพ่สรุปและแนะนำนะครับ มีพลังงานของไพ่ Page of Pentacles นะ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นในตัวของคุณเอง ถึงแม้ว่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นการที่เราทำเพื่อใครแล้ว แต่ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มต้นอยู่ในวันที่เป็นของคุณ ในตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่แคร์กับความรู้สึก หรือคนที่แคร์กัน หรือคนที่เอาใจใส่กันที่จะดูถึงการกระทำหรือการกลับมาของคนคนหนึ่งการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆการความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่หรือมีพลังงานของไพ่ Six of Wands นะครับเป็นพลังงานของไพ่คุณอาจจะมีธงในใจของคุณหรือการที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่กลับมาเนี่ยอยากกลับมามีความมุ่งมั่นอยากกลับมามีความตั้งใจหรือมีการสร้างอนาคตมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณไม่รีบร้อนกับความรู้สึกแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่จะเสียใจเป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดในความรู้สึกการหลุดพ้นหรือการเริ่มต้นใหม่ความเป็นอิสระในตอนนี้มันเหมือนความเป็นอิสระในสิ่งที่คุณจะทำในสิ่งที่เป้าหมายในตัวคุณเองการติดต่อการสื่อสารมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการแบกภาระความรับผิดชอบในตอนนี้ของคุณก็ได้นะหรือการที่มีงานเยอะงานมากในช่วงนี้หรือการที่คุณโฟกัสถึงเรื่องงานการที่มีความหวังถึงอนาคตและเป้าหมายที่ชัดเจนในตัวคุณเอง Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่แก้ไขสำหรับคนที่ปรับปรุงสำหรับคนที่พัฒนานะมีพลังงานไพ่ The Moon นะครับมีพลังงานไพ่การ move on ออกมากับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา Queen of Pentacles นะมีพลังงานไพ่ เก้าเหรียญนะครับโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ The Emperor มีพลังงานไพ่ความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขาเป็นฝ่ายเราที่พูดคุยกับเขาเป็นฝ่ายที่มีพลังงานการที่มีคนที่อยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณหรือการที่มีคนคนหนึ่งที่จะพยายามกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งการพบเจอกับความรู้สึกหรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายวันที่ไม่มีคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่มาแอบมองมาคุณดูดีคุณดูเด่นคุณดูมีออร่าคุณดูมีความสุขในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างในตัวของคุณเองนะมีพลังงานการที่จะพบเจอคนที่เข้ามาเกื้อกูลคอยเกื้อหนุนคอยห่วงใยคอยดูแลคนคนนี้จะเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังและเสียใจกับการกระทำของเขานะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ